สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคนดวงดีมีโชคในวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ ก่อนที่จะมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็น 3 ลำดับของอาจารย์รักษ์นะคะ ว่าจะเป็นคนดวงดีมีโชคเนี่ยก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนิดนึง กดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็ส่งรูปหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ กดกันแล้วมาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะเป็นท่านใดกันบ้างลำดับที่1นะคะอาจารย์รักษ์ยกให้เลยค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์เรียกว่าเป็นคนดวงดีมีโชคนะคะ โชคลาภพากันแห่แหนมาถึงมือเลยทีเดียวช่วงนี้นะคะ ได้ว้าวได้ปังกันละโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภแบบนี้ สิ่งหนึ่งที่จะต้องรีบเสริมดวงคือการดูแลผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆเข้าไว้เลย จะยิ่งเป็นการเสริมดวงเสริมโชคลาภให้กับคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับช่วงนี้นะคะ เราอาจจะ ประดับนะคะ ใช้เครื่องประดับที่เป็นพลอยนพเก้าหรือ เครื่องประดับที่เป็นรูปวงรีนะคะติดตัวไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวง องค์ท่านท้าวกุเวรนะคะ หรือพระพรหมธาดานะคะ ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประสิทธิ์ประสาทในเรื่องของโชคลาภให้กับคุณ การทำบุญนะ หากมีโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับการสร้างสถานปฏิบัติธรรม หรือสร้างพระอุโบสถ เสี่ยงโชคกับคนผิวคล้ำค่ะ แล้วก็สถานที่นะคะให้เป็นเกี่ยวกับสวนสาธารณะก็ได้ สนามเด็กเล่นค่ะ หรือใกล้โรงพักค่ายทหารพวกนี้คือ โชคลาภรอคุณอยู่ตรงนั้นเลยนะ วันนั้นนะคะ เสื้อผ้าที่เป็นสีม่วงเข้มห้ามใส่ สีน้ำตาลเข้มห้ามใส่ มาลำดับที่2กันค่ะ อาจารย์รักษ์ยกให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรียกว่าเด่นเรื่องของโชคลาภและคุณมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ โชคลาภมีมากขนาดนี้นะคะ เสริมดวงนะคะ ให้ไปร่วมงานบุญต่างๆ อาจจะเป็นงานบวชก็ได้นะคะ หรือการไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าก็ได้ อันนี้จะเป็นการเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับเครื่องประดับช่วงนี้นะ หาเพชรมาสวมใส่ติดตัวไว้ หรืออาจจะเป็นเครื่องเงินก็ได้ การไหว้พระนะคะ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ แม่นางกวักหลวงปู่ทวด 3 องค์นี้เสริมดวงโชคลาภได้ดีดีมากๆเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดเราเจอคนแก่หรือคนพิการนะคะ ให้ทำบุญกับเขาโดยทันทีทันใด สถานที่ซื้อค่ะ ให้อยู่ใกล้ๆกับวัดโบราณนะคะ ให้อยู่ในลานจอดรถนะ ใกล้กับโรงพยาบาล แล้วช่วงนี้นะ ให้งดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีชมพูเข้ม หรือสีส้มสีแดงตรงนี้ห้ามใส่โดยเด็ดขาด มาดูลำดับที่3กันนะคะ ยกให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะนะคะ เรียกว่าเด่นในเรื่องของโชคลาภดวงเศรษฐีจับเลย โอกาสที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เต็มมือเนี่ยมีมากทีเดียว แต่ช่วงนี้นะคะ อาจารย์รักอยากให้คุณเนี่ยมีจิตเมตตาต่อคนตกทุกข์ได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะหมั่นทำทานกับคนยากจนคนยากไร้นะคะ ถ้าจะทำบุญให้ทำบุญกับคนที่ประสบภัยนะคะ ธรรมชาติก็จะเป็นการช่วยเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เครื่องประดับค่ะช่วงนี้เครื่องเงินนะคะ หามาใส่ติดตัวไว้หรืออาจจะเป็นเพชรก็ได้ เครื่องประดับที่ส่องประกายวุบวับวุบวาบเนี่ยนะคะ จะเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดโชคลาภให้กับเรา ขอพรค่ะกับปู่พญานาคหรือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็ได้นะคะ ใครไม่มีตรงนี้มีพระปางอุ้มบาทอยู่ขอพรจากพระปางอุ้มบาทก็ได้ ถ้าจะซื้อนะคะซื้อกับคนที่มีรูปร่างท้วมเล็กน้อยที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม และสถานที่ค่ะจะอยู่ในห้างสรรพสินค้า อยู่ใกล้แหล่งบันเทิง อยู่ใกล้ตลาดน้ำนะอันนี้เป็นสถานที่ที่ โชคลาภรอคุณอยู่ วันนั้นห้ามแต่งกายด้วยเสื้อผ้าในโทนสีเทาหรือสีแดง อาจารย์รักขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดทั้งวันศุกร์วันจันทร์แล้วก็วันพุธกลางวันด้วยนะคะ เรียกว่า เป็นท่านที่ มีดวงเฮงมีดวงปังนะคะ รับทรัพย์รับโชคกันทีเดียว อย่าลืมนะคะโชคลาภได้มา ต้องรู้จักการทำบุญ รู้จักการทำทาน เพื่อเป็นการต่อโชคต่อลาภให้กับตัวเองด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้เอ่ยค่ะ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไป คุณมีเกณฑ์การมีโชคลาภได้ด้วยเช่นกัน อาจจะโชคลาภเล็กน้อย แต่ก็เป็นโชคลาภสำหรับคุณ ใจดีเข้าไว้ มีเมตตาเข้าไว้นะคะ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ก็จะเป็นอานิสงส์ที่เกิดให้คุณมีโชคลาภโดยอัตโนมัติทีเดียว พบกันใหม่ครั้งหน้ากับคนดวงดีมีโชคกับอาจารย์หลักนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีทรัพย์มีโชค ได้รับเงินรับทองกันทุกคนค่ะ